ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่าง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ะวันนี้อยู่กับเครื่องกดยางนะครับ อยู่กับเครื่องกดยางครับพี่น้องนะครับ อ่ะวันนี้มีเคสตัวอย่างอีกแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าเป็นเคสอะไรนะครับ อ่าที่มันงัดยากมากที่สุดนั่นก็คือนะครับ ยางหลังของ Yamaha mio หนึ่งสองห้า จี ที นะครับ กับตระกูล ที ที เอ็กซ์ นะครับ นี่นะครับ คือนี่แหละงานหน้าร้านไม่มีนะ ลูกค้าถือวงล้อมาให้ นั่นหมายความว่าเขาพยายาม อ่าที่จะงัดยางงัดไม่ได้ก็เลยต้องถอดออกมา ถอดออกมาแล้วก็ยังงัดไม่ได้นะครับ ก็เลยถือมานะครับ เพราะว่า แม็กของ Yamaha mio หนึ่งสองห้า จี ที นะครับ เป็นแม็กอ่าขอบกว้างนะครับ ขอบกว้างนะครับ คล้ายๆจะเป็นแม็กเรเดียนแล้วแหละนะครับ มันก็เลยอ่าว่าง่ายๆ ถ้ายางไม่ตกขอบงัดให้ตายมันก็งัดไม่ออกนะครับ อ่ากว่าจะทำให้ยางตกขอบได้นี่ ถ้างัดกับรถนี่ มีแล้วแหละ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้ามีซีแคมกดก็ง่ายหน่อยนะครับ แต่เคสนี้ดีหน่อยนะครับ เขาถอดมาแล้วนะครับ นี่เอาเครื่องกดยางเรากดไปโลดนะครับ กดง่ายๆโลดครับพี่น้อง เรามีเครื่องกดยางอยู่แล้วนะครับ นี่ตกขอบไปแล้วนะครับ ตกขอบไปแล้ว ถ้าตกขอบหนึ่งครั้งแล้ว จุดหนึ่งแล้ว นอกนั้นกินหมูครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละนะครับ ถ้าคิดว่าจะถอดทำเอง อย่าคิดว่าเรื่องงัดยางเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เรื่องงัดยางนี่ไม่ใช่ง่ายนะ ดีไม่ดีเหล็กงัดยาง ดีดกลับมาโดนตัวเองนะครับ หัวแตกคิ้วแตกนะครับ ได้เย็บนะครับ ฟันหักก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ งัดยางนี่นะครับ จ้างสร้างเขาโหลดครับพี่น้องบ่ต้องไปย่านหรอกครับ เจ้าของเจ็บตัวมานี่บ่ เอ้ยเสียหายหลายบาทเลยนะครับ ไปงัดเองนะนะครับ งัดไม่ถูกวิธีนะ นะครับ ขนาดเขาเป็นช่างแท้ๆนะครับ เหล็กงัดยางยังดีดหน้าผากดีดคิ้ว นะครับ แตกเย็บกัน เจอแทบจะทุกคนแหละนะครับ คนที่เป็นช่างนะครับ อ่ะนะครับ หลังจากที่กดยางตกขอบไปแล้วนะครับ พี่น้อง นะครับ จี ที นี่มันงัดยากอยู่แล้วนะครับ ต้องทำใจนะครับกับ ที ที เอ็กซ์ นะครับ ที ที เอ็กซ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นวงล้อ อ่าแบบซี่ลวดนะครับ เป็นล้อโล่ครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือขอบ ขอบมันกว้างนะครับ ขอบมันกว้างพื้นที่ให้ยางอ่ะมันน้อยนะครับ ให้ยางตกขอบมันน้อยอ่า เทคนิคการงัดนะครับ ใช้เหล็กงัดยางสี่ตัวนะครับสำหรับผมเด้อพี่น้องนะครับ เอาด้านที่เป็นตะขอเกี่ยวเลยนะครับ ด้านที่เป็นตะขอเกี่ยวก็กดไล่ยางให้มันตกขอบนะครับ งัดงัดเข้ามาแล้วก็กดไล่ยางไปด้วยนะครับ วางเหล็กงัดยางตัวที่สองเข้าไปในระยะที่ห่างกันสักสองนิ้วนะครับ ก็ไล่ยางกดขอบแล้วก็งัดงัดงัดมาไว้ก่อน นะครับทั้งบนทั้งล่างเด้อ นะครับ สอดตัวที่สามนะครับห่างกันอีกสองนิ้ว นะครับแล้วก็ตัวที่สี่นะครับงัดตัวที่สี่ขึ้นมาเลยนะครับเอาเท้าเหยียบไว้ก็ได้เด้อนะครับแล้วก็ค่อยๆงัดได้ขึ้นมาทีละตัว นะครับนี่ก็คือเทคนิคนะครับนี่เหล็กงัดยางออกแบบมาเป็นพิเศษพะนะ นะครับ เหล็กงัดยางสำหรับเกี่ยวยางนะครับเกี่ยวดีด้วยครับพี่น้องแต่งปลายแบบแบบเมื่อกี้นะครับ นะครับก็งัดออกอย่างง่ายได้นะครับถ้ายางตกขอบแล้วก็ ทับ ทำตามที่บอกมาขั้นต้นนะครับ อ่านะครับเอายางออกมาดูก่อนนะครับ นี่แหละนะครับถ้าเขาทำได้ก็คงไม่มาไม่ยกวงล้อมาหาเราดอกนะครับขนาดเขามีเครื่องมือ ถึงกับถอดดุมล้อได้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับเพื่อนๆถอดท่อไอทรงไอเสียนะครับ อ่า ทีนี้เขาก็บอกยางตัวนี้เปลี่ยนที่ร้านผมไป อู้ร้านผมบ่ได้ใส่ยี่ห้อนี้ครับพี่น้องยางใน นะครับ ครับ ร้านผมบ่ได้ใส่ยี่ห้อนี้เด้อครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ผมบ่จะไม่ยะจะไม่ยัดไส้จะไม่สอดไส้ ที่เบอร์เล็กเกินขนาดนะครับถ้าจำเป็นจริงๆก็ลดลงมาแค่หนึ่งเบอร์หรือเพิ่มแค่ แค่หนึ่งเบอร์แค่นั้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ ยาง ยางในสองเจ็ดห้าแต่ยางนอก อ่าเบอร์ร้อยทับนะครับร้อยทับเก้าสิบนะครับร้อยทับเก้าสิบมันเทียบได้กับเบอร์สามสองห้าสามห้าศูนย์แล้วนะครับ แต่มายัดยางยางในเส้นเล็กเกินนะครับเส้นน้อยโพดครับพี่น้องมันขยายตัว ขยายตัวเยอะมันก็เลยกลายเป็นยางบางนะครับ ตัวยางในถ้ามันขยายออกเยอะๆเหมือนกับลูกโป่งนั่นแหละมันก็บางนะครับ โดนอะไรทิ่มนิดๆหน่อยๆมันก็รั่วแล้วเผลอๆเจอยางไม่มียี่ห้อยางระเบิดคาที่เลยนะ นะครับอันนี้ก็ หา เศษเสี้ยนหนามออกก่อนนะครับ เวลาหาเศษเสี้ยนหนามก็ เอามือลูบดูนั่นแหละแต่ว่าควรจะส่องดูก่อนนะครับบางที อ่ามีบางเคสเจอใบเหยียบใบคัตเตอร์มาเหยียบตะปูมานะครับ ล้วงมือลงไปบางทีเป็นเศษแก้วนะครับมือบาดได้นะมือเป็นแผลเด้อ นะครับให้ระวังด้วย นะครับ อาเคสนี้ผมมียางเบอร์ใหญ่สุดอยู่ที่เบอร์สามร้อย ขอบสิบสี่นะครับ ใหญ่สุดในพื้นที่แหละครับพี่น้องนะครับทั้งสองเจ็ดห้าทั้งสามร้อยนะครับ เพราะว่ารถใหญ่กว่านี้ เขาก็ไม่อยากเอาเข้ามาเพราะว่าต้นทุนยางมันสูงเด้อ นะครับ มันมีขายแต่ต้นทุนยางมันสูงเกิน นะครับ เขาก็เลยเอา เบอร์นี้เข้ามานะครับ ส่วนมากจะมีเบอร์สามร้อยนี่แหละทั้งสิบสี่ทั้งสิบเจ็ดนะครับ ถ้าเบอร์ใหญ่กว่านี้มันจะแพงครับ ต้นทุนมันจะสูงนะครับ เหมือนกันกับยางจักรยานขอบยี่สิบเจ็ดขึ้นไปนั่นแหละนะครับ ต้นทุนมาสูงนะครับ ยิ่งไปเจอจักรยานไฟฟ้านี่ ต้นทุนยางมาแพงกว่ามอไซค์ อ่าสี่เท่าห้าเท่าเลยนะครับ อ่าฝากไว้ด้วยนะครับ แพงด้วยนะครับ อันนี้เทคนิคการใส่นะครับ อาจารย์บางท่านท่านอาจจะเติมลมเข้าไปนิดนึงก่อน แต่ผมไม่เติมเด้อ นะครับ เทคนิคแต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันเด้อนะครับ อันนี้ผมก็จะล้วงยางเข้านะครับ ยัดยางเข้า อ่า ยัดยางเข้าโดยไม่ให้ยางมันอยู่ในตำแหน่งที่พับ นะครับ บ่ให้มันเป็นเกลียวด้วยพี่น้องนะครับ บาง บางคนยัดยางไม่เป็นยัดยางยางเป็นเกลียวเลยนะครับ ยางเป็นเกลียวก็มีนะครับ แต่เมื่อเจอลมยาง เติมลมเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะพลิกเอง แต่ถ้ามันหลายเกลียวมันก็พลิกบ่ได้นะครับพี่น้องนะครับ อ่าเวลาใส่นะครับ กดยางทีนี้ เราจะเริ่มกดจากตรงที่เป็นจุบลมก่อนนะครับ เพื่อนๆอยู่ใส่ละจุบลมผม นะครับ อ่า จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เด้อนี่นะครับล้อแม็ก mio หนึ่งสองห้า ไอ จี ที หนึ่งสองห้า นะครับ อ่ะมัน จี ที เอ็กซ์ บ่นะครับล้อตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กนั่นละรุ่นนี้ <laughs> นะครับอ่าเริ่มกดจากหัวจุกอ่าจุบลมจุบลมนะครับ หรือว่าหัวจุกนั่นแหละครับ แถวบ้านผมเพื่อนๆนะครับ อ่าไล่จากจุบลมไปด้านซ้ายกับด้านขวาก่อนนะครับ อ่า นะครับ พอไล่ไปแล้วมือกดไม่ลงก็ค่อยเริ่มทำการงัดนะครับ งัดเข้านั่นแหละครับพี่น้อง เบิ่งยางรวดครับยางเบิดสภาพแล้วสิไปงัดธรรมดาเนี่ยโอ้ยบ่ได้กินครับบ่ได้กินเงินเขาครับพี่น้อง นะครับ อ่ะนะครับ เทคนิคการงัดนะครับ จะเอาด้านไหนก็แล้วแต่ อ่าตามความสะดวกนะครับ อ่าจะเอาด้านงองอตะขอเกี่ยวก็ได้จะเอาด้านแบนงัดก็ได้ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ความเคยชินของ อ่าแต่ละท่านเด้อนะครับ งัดไปก็กดยางไปแบบนี้แหละนะครับ อย่าให้ยางมันขึ้นขอบคีขอบเด้นะครับ งัดไปบางทีอยู่ใกล้เขาก็เขากดนะครับ นี่แหละเป็นยางโสงคือดำนะครับ สาเหตุที่กางเกงดำก็เพราะอย่างนี้แหละมันเปื้อนนะครับ ถ้าดำเฉยๆไม่ว่าเด้ถ้าเหยียบขี้หมามาแล้วโอ้ยงานเข้าเลยเด้นั่น <laughs> นะครับพี่น้อง นะครับนี่ก็ค่อยๆงัดทีละนิดทีละนิดงัดซ้ายงัดขวางัดซ้ายงัดขวานะครับเอาฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ยางในตระกูลนี้จะ คล้ายๆกับเรเดียนนะครับ คล้ายยังไง เวลาเติมลมมันจะมีเสียงดังปั้งนะครับ และในช่วงที่ที่เติมลมให้ระวังนะครับด้านล่างอย่าให้มันไปหนีบกุญแจนะครับแล้วก็อย่าเอามือเราเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันจะหนีบมือเรานะครับ มือขาดคนเด้อพี่น้องนะครับ เอานะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับอย่าคิดว่า งัดยางเป็นเรื่องง่ายนะครับบ่หมูปันไดเด้อพี่น้องนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เด้อ นะครับ ถ้ามันหมูจริงๆเขาก็คงไม่ถือวงล้อมาหาผมนะครับถอดลงทุนถอดวงล้อแล้วเขาคงงัดไม่ได้นั่นแหละเอานะครับ